สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของผมทุกท่านเลย เช้าวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาที่ถนนรามคำแหง มาดูการก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินของ เอ่อสายสีส้ม ก็เป็นสถานีรามคำแหงสิบสอง ซึ่งตั้งอยู่บริเวณประมาณสัก ซอยรามคำแหงสิบสาม หรือซอยรามคำแหงสิบเจ็ดเนี่ยแหละ ด้านนู้นก็ไปมีนบุรีนะครับ ด้านหลังผมก็เป็นถนนพระรามเก้า สำหรับตัวสถานี รามคำแหงสิบสอง เขาก็อยู่ด้านใต้ของถนนรามคำแหง ก็มีทางเข้าออกทั้งหมดสี่จุดนะ ก็ช่องทางออกที่หนึ่ง อยู่ ตรงปากซอยรามคำแหงสิบเจ็ด ช่องทางออกที่สอง อยู่ตรง ซอยรามคำแหงสิบสอง ช่องทางออกที่สาม ก็อยู่ตรงซอยรามคำแหงแปด แล้วก็ช่องทางออกที่สี่ก็อยู่ตรงซอยรามคำแหงสิบสาม ก็ถ่ายด้านนี้สักหน่อยนะ มุมนี้ก็ไปโดนสายไฟสายสื่อสาร ถนนรามคำแหงเนี่ยมีสายไฟสายสื่อสารนี่ก็เรียกว่า ไม่ได้น้อยหน้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่เลยนะ ในอนาคตนะครับก็จะต้องเอาลงไปนะ สึกได้ผู้ดำเนินการไปแล้วนะเป็นของอิตาเลียนไทยครับเป็นผู้ทำท่อ ทางเดินใต้ดินที่จะ นำเจ้าสายไฟสายสื่อสารลงไปใต้ดิน ตรงนี้ก็เป็นทางยกระดับนะครับยกระดับ ซึ่งอยู่บริเวณแถวเดอะมอลล์เนี่ยแหละ นะครับเขาก็ได้ทำการ ทุบบางส่วนนะ ได้ทุบส่วนที่เป็นเชิงสะพานนะครับ ฝั่งขาเข้าที่จะไป ทางแถวแถวถนน พระรามเก้า สาเหตุที่ต้องทุบสะพานยกระดับรามคำแหงฝั่งเชิงสะพานด้านขาเข้าก็เพราะว่า เปิดหน้าดินนะฮะ เพื่อการก่อสร้างโครงสร้างใต้ดินของสถานีรามคำแหงสิบสองนะครับเขาก็เลยทุบส่วนนี้ไป เพื่อความสะดวกในการก่อสร้างสถานี แล้วอีกระยะหนึ่งนะครับเมื่อเขาก่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะก่อสร้างสะพานเชิงสะพานกลับคืน สำหรับตัว สถานีที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเวลาเขาก่อสร้างเนี่ยเขาก็จะย้ายไปย้ายมานะครับ บางทีก็ย้ายไปด้านขวาบ้างด้านด้านซ้ายบ้างด้านกลางบ้างทำให้ถนนเนี่ย นะครับถนนเนี่ยเขาก็ เลยเป็นแบบนี้นะก็เป็นเหมือนไม่มี ไม่มีเส้นจราจรเนี่ยเพราะเขาก็ย้ายไปย้ายมานะครับ พอทำเสร็จเขาก็ทำถนนขึ้นมา แล้วก็ย้ายไป อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับจะย้ายอีกหรือเปล่านะตอนนี้ เมื่อคลิปที่แล้วเขาก็จะอยู่ด้านขวาของผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ตรงกลางแล้ว ตรงนี้ก็เป็นช่วงสัญญาณที่สองนะผู้รับเหมาโครงการก็กล่าวว่าช่วงที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะยุ่งยากมากๆเลยเพราะว่าตัวสถานีค่อนข้างลึก นะครับแล้วก็ทับซ้อนกับ ทางยกระดับด้วย เลยไปหน่อยด้านซ้ายมือนะครับก็เป็น จุดขึ้นลงของสถานีครับตอนนี้ก็ เตรียมการก่อสร้างอยู่ สถานี รามคำแหงสิบสองเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในสถานีของโครงการ รถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี หรือเรียกว่าสายสีส้มฝั่งตะวันออก ก็นำให้ชมความคืบหน้ากันนะครับ สถานี รามคำแหงสิบสองนะครับหน้าเดอะมอลล์รามคำแหง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ